สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่บอสนะครับใน map Grand Piece Online นั่นเองนะครับ มันเป็น map One Piece คุณภาพมากๆเลยนะครับ ซึ่งพี่บอกเลยว่ามันแจ๋วมาก วันนี้พี่จะมาแนะนำวิธีการเก็บเลเวลสำหรับคนที่รู้สึกว่ามันเก็บเลเวลยากนะครับ แค่มอนตัวเดียวทำไมมันสู้ยากจังสำหรับคนที่ไม่รู้วิธีนะครับ เพราะถ้าเราไปเล่น map อื่นๆใช่ปะปกติเราจะลากมอนประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วก็ฆ่าทีเดียวนะครับ แต่สำหรับคนเริ่มต้นแบบเนี้ยสำหรับคนเริ่มต้นก็คือมันจะไม่มีผลปีศาจนะครับ ไม่มีผลปีศาจมีแค่ท่าต่อสู้ แล้วก็ไม่มีท่าหมู่ด้วยนะครับ วิธีที่พี่จะแนะนำก็คือนะครับ ก็คือให้น้องๆเรียกมอนมาทีละตัวนะครับ มันจะเข้ามาหาเราเอง แล้วก็กดการรอไว้นะครับ แล้วก็ตีกลับมันแค่นั้นเอง แต่ต้องอัพ defense ไว้ด้วยนะ จริงๆ defense พี่ว่าสำคัญเลยแหละเกมเนี้ย เนี่ยครับ กดกันเอาไว้ เนี่ย พี่ก็ต่อยไปเรื่อย อันนี้พี่พี่มาไกลนิดนึงแล้วนะครับเลเวลสี่สิบ แต่จริงๆเกาะแรกๆก็ใช้ได้แหละวิธีเนี้ย เพราะเกาะเกาะก่อนหน้านี้นะครับ เกาะเลเวลสิบอ่ะ พี่ก็ใช้อยู่นะครับ เนี่ย ก็ใช้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าถ้าอัพ stat ปกตินะ พอดีพี่ย้ายมาอัพผลปีศาจนะครับ มันประมาณ สามสี่ ชุดแค่นั้นแหละ แล้วมอนมันก็ตีไม่ทะลุเราอยู่แล้วอะ แค่นี้เองครับ ง่ายนะครับ มันไม่ยากขนาดนั้นหรอก ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พยายามอย่าลากมอนหลายตัวนะครับ ค่อยๆเรียกมันมาทีละตัวก็พอนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าสองตัวเนี่ย จากที่พี่ลองนะครับ มันลำบากมากๆเลย ถ้าโดนมอนมันลุมสองตัวนะครับ พี่แนะนำนะ แนะนำให้ปล่อยตายดีกว่านะครับ อย่าไปพยายามสู้กับมันเลย มันช้า มันจะทำให้ช้าครับ เฮ้ย มัน perfect block ใส่ skill พี่ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย มันเทพขนาดนั้นเลยนะครับ มันมีการ perfect block อยู่นะ ถ้าเรากดได้ตรงจังหวะนะครับ แต่มันยากอยู่แหละ เดี๋ยวดู ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ พลาด <laughs> พอดีมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไม่ใช่ผู้ใหญ่หรอก เด็ก เด็กใจดีให้ผลบอมพี่มาครับ พี่ก็เลยเปลี่ยนสาย แต่ว่าวิธีนี้แหละครับ สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นที่ไม่มีใครช่วยเหลือ อาจจะไม่มีใครช่วยเหลือหรือมีก็ตามแต่ แต่อยากจะเก็บเลเวลด้วยตัวเองนะครับ ก็ใช้วิธีนี้กัน เก็บเวลไม่ยากครับ แบบนี้อยากให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับ แล้วพอถึงจุดๆหนึ่งที่มันเลเวลตันอ่ะ พี่เชื่อว่าระบบ PVP แม่งเจ๋งมากเลย เพราะพี่กำลังพยายามไปสู่จุดนั้นก่อน ส่วนตอนนี้ขอตัวไปเวลก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พี่ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า